กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันใน channel NICKWIWAT R15 นะฮะ วันนี้นะครับเราก็พาท่านผู้ชมมารีวิวเจ้า MT07 กันนะฮะ วันนี้มารีวิวกันข้างถนนเลยนะ ไม่รู้จะไปที่ไหนดีนะครับ ก็นะครับวันนี้ก็จะมารีวิว MT07 นะครับแบบละเอียดละเอียดนะครับ ตามสไตล์ของผมนะ เจ้า MT07 คันนี้เนี่ยเป็นรถประกอบญี่ปุ่นนะครับทั้งคันนะครับ ก็นะครับ MT07 นะครับคำว่า MT เนี่ยย่อมาจาก Master of Torque นะครับ ซึ่งเรียกได้ว่านี่คือตระกูลเจ้าแห่งแรงบิดนะฮะ <laughs> อันนี้ก็เป็นปี 2020 นะครับ ปี 2021 ก็จะมีโฉมใหม่ออกมานะครับ ก็จะเป็นไฟหน้า LED เลย อันนี้จะเป็นไฟแบบหลอดฮาโลเจนอยู่นะครับ นี่ไฟแบบนี้เลย ก็เมื่อกี้ผมขับมานะครับ พอจอดเนี่ยมันรู้สึกว่ามันค่อนข้างร้อนนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมก็จะหาหลอด LED สีขาวมาใส่แล้วนะครับ ก็มีคนบอกผมมานะครับว่าให้รีบเปลี่ยนเป็นหลอด LED ซะนะครับ เพราะว่าโคมไฟหน้าเนี่ยมันจะแตกลายนะครับเขาเรียกว่าแตกลายงาเหรอแบบมันจะเป็นเส้นๆนะครับ โคมมันจะเสียนะครับ เพราะว่าความร้อนจากไฟดวงเนี้ยมันค่อนข้างมีเยอะนะ มาเริ่มที่ด้านหน้ากันนะครับ ด้านหน้าเนี่ยจะเป็นโคมไฟแบบเก้าเหลี่ยมนะครับ เก้าเหลี่ยมยังไง อันนี้1เหลี่ยม2เหลี่ยม3เหลี่ยม4เหลี่ยม5เหลี่ยม6เหลี่ยม7เหลี่ยม8เหลี่ยม9เหลี่ยมนะครับ <laughs> ก็นะครับรถสไตล์ sport naked นะครับ ก็จะเป็นแฮนด์ที่ให้มาแล้วก็จะเป็น handlebar นะครับ handlebar แบบนี้นะฮะ นี่คือตัวแฮนด์นะครับ ยาวมานี่แล้วก็โค้งขึ้นไปนะครับ ก็ตัวแฮนด์ตัวนี้นะครับ ก็จะทำให้เราเนี่ยมีท่านั่งที่สบายนะครับ ก็คือแฮนด์เนี่ยมันจะยกสูงขึ้นหน่อยนะครับ ถ้าเป็นสปอร์ตเนี่ยมันจะแบบต่ำๆเลยนะฮะทำให้เราท่านั่งเราเนี่ยมีความเท่นะครับ แต่ว่ารถรุ่นนี้จะเน้นท่านั่งที่สบายนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวถังแล้วก็ ตรงนี้จะเป็น ram air นะครับ ram air มี2ข้างนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับให้หน้าจอมาเป็น Full Digital นะครับ LCD บอกอะไรบ้างครับด้านบนนะครับก็จะเป็นนาฬิกานะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นเกจน้ำมัน แล้วก็บอกระยะทางนะครับ ตัวฟังก์ชันเนี่ย ตัวฟังก์ชันตรงนี้สามารถปรับได้นะครับ ก็จะบอกระยะทางรวมนะครับ ODO นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นทริป1นะครับ ตัวทริปเนี่ยก็จะ reset ได้นะครับ นี่ก็คือให้มันกระพริบนะครับ พอมันกระพริบเนี่ยเราให้กดตัวทางขวานะครับ มันก็จะ reset ให้เรานะฮะ เป็น00นะฮะ แล้วก็ทริป1นะครับ เหมือนกันทิป1กับทิป2เหมือนกันนะครับ ก็ เหมือนกันครับผม Audio แล้วก็แอร์นะครับ ตัวนี้เป็นอุณหภูมิโดยรอบนะครับ ผมว่าอุณหภูมิ ตัวนี้เนี่ยมันค่อนข้างแม่นอยู่นะครับ ตอนนี้ 34 องศาเนี่ย ก็รู้สึกว่าอุณหภูมิประมาณนั้นจริงๆนะครับ แล้วก็อุณหภูมิตัวรถนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่าวัดจากหม้อน้ำหรือวัดจากอะไรผมไม่รู้นะครับ ก็ 77 องศานะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น average ค่าเฉลี่ย ตอนนี้เนี่ยรถของผมกินน้ำมันอยู่ที่ 4.9 ลิตรต่อ 100 กิโลนะครับ ก็มันก็คิดค่าเฉลี่ยให้นะครับ โดยประมาณนะครับ อันนี้ก็ เหมือนเมื่อกี้นะครับ อันนี้ก็จะบอกแบบ real time เลยนะครับ เหมือนเราขี่อยู่รอบเท่าไหร่รอบสูงรอบต่ำมันก็จะบอกว่ากินน้ำมันเยอะหรือกินน้ำมันน้อย มันก็จะบอกนะครับ โอเคทิป2ไม่มีอะไรแล้วนะฮะ ตรงนี้ฟังก์ชัน ก็ถือว่าให้มาครบนะครับสำหรับสิ่งที่ควรจะมีนะ <laughs> แล้วก็ตรงนี้เป็นวัดรอบนะครับ แล้วก็ ตัววัดความเร็วนะครับ ตอนนี้เป็นวัดความเร็วกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ คลัตช์นะครับ ตอนนี้เป็นคลัตช์สายนะครับ พอกำคลัตช์ปุ๊บ มันก็จะมาตรงนี้นะครับ นี่กำคลัตช์นะครับ คลัตช์ก็อยู่ด้านขวาเหรอ โอเคประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตอนนี้เป็นเบรกหน้านะครับ ปั๊มเบรกบนเป็น Brembo นะครับ ยี่ห้อ Brembo เลย ตัวปั๊มเบรกหน้านะครับ ก็จะมีอันนี้เลย โยงน้ำมันมานะครับ โยงไปด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะครับ ก็จะเป็นดิสเบรกคู่นะครับ แล้วก็เป็นปั๊มดาวนะครับ คาลิปเปอร์ 2 ลูกสูบต่อข้างนะครับ รวมเป็น4ลูกสูบนะครับ ตอนนี้ขาจับ ปั๊มเบรกเนี่ยจะเป็น Excel นะครับ ไม่ได้เป็น Radial Mount นะครับ และระบบเบรกเป็นABS นะครับ ในส่วนของยางนะครับ ตอนนี้ให้มาเป็นมิชลินนะครับ แล้วก็มาพูดถึงเรื่องกุญแจรถนะครับ กุญแจรถตัวนี้เป็นกุญแจชิปนะครับ หรือว่ากุญแจ immobilizer นะครับ ก็คือกุญแจนี้นะครับ ไม่สามารถเอาไปปั๊มแบบปกติได้นะครับ ก็ต้องเอาไปให้ ทางศูนย์ปั๊มให้นะครับ ถ้ามันหายนะครับ ก็กุญแจผีก็จะใช้ไม่ได้ด้วยนะครับ การขโมยได้ระดับหนึ่งนะครับ กุญแจเนี่ยให้มา 3 ดอกนะครับ เป็นดอก master ตัวหนึ่งนะครับ ก็คือดอกสีแดง แล้วก็ กุญแจเนี่ยให้มา 2 ดอกนะครับ สีดำประมาณนี้เลย พูดถึงโช้คหน้านะครับ ตัวนี้โช้คหน้าเป็น telescopic นะครับ ธรรมดานะครับ เขาบอกว่าตัวโช้คตัวนี้เนี่ยมันจะค่อนข้าง ย้วยนิดนึงนะครับ ไม่รู้ว่าหมายความว่าอะไรเหมือนกันนะครับ ก็คือหน้าของ MT07 เนี่ยมันจะเบานะครับ ก็ควรที่จะหากันสะบัดติดไว้นะครับ เดี๋ยวก็ต้องรอดูกันอีกทีนะครับว่าจะได้ติดกันสะบัดเมื่อไหร่นะครับ แต่ว่าที่อยากเปลี่ยนเลยเนี่ยอยากเปลี่ยนหลอดไฟก่อนนะฮะ อยากให้มันเป็นสีขาวนะฮะ เพื่อไม่ให้มันร้อนเกินไปนะครับ แล้วก็ระบบระบายความร้อนนะครับ ตัวนี้เป็นระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำนะครับ แล้วก็มีไฟเลี้ยวนะครับ ไฟเลี้ยวก็เป็นหลอดธรรมดานะครับ ไม่ได้เป็น LED นะครับ ไล่มาก็จะเป็นถังน้ำมันนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นถังน้ำมันแบบมีถังเหล็กอยู่ด้านในนะครับ ก็จะมีพลาสติกคลุมอีกทีนึงนะครับ ก็ให้ความสวยงามนะครับ ประมาณนี้เลย ถังน้ำมันเปิดยังไง เดี๋ยวเราเปิดให้ดูนะครับ ถังน้ำมัน เมื่อเช้าก็เพิ่งไปเติมน้ำมันมานะครับ เปิดแบบนี้แล้วก็หมุนไปทางขวานะครับ ก็เปิดมาเลยแบบนี้เลย ปิดก็หมุนทางขวาแล้วก็ดันเข้าแล้วก็ เราต้องกดนิดนึงนะฮะ โอเค เรียบร้อย ผมว่าส่วนตัวแล้วกระจกตัวนี้มันค่อนข้างยาวไปหน่อยนะ <laughs> คือยาวกว่าแฮนด์อีกอะ กระจกค่อนข้างยาวไปหน่อยนะครับ แต่ว่าใหญ่สะใจดีนะครับ ก็คือมองเห็นรถข้างหลังชัดมากนะครับ ตัวเบาะเนี่ยรู้สึกว่าจะให้มาค่อนข้างกว้างนะครับ ผมเนี่ยมานั่งตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็จะถอยไปหลังก็ได้นะครับ สามารถขยับได้นะครับ ขยับได้เยอะอยู่ เบาะเนี่ยเป็นเบาะ2ตอนนะครับ มีเบาะคนขับแล้วก็เบาะคนซ้อนนะครับ ไฟลิงด้านหลังนะฮะ ประมาณนี้เลย แล้วก็ไฟหลังนะครับเป็น LED นะครับ อันนี้คือท้ายของ MT07 นะครับ มาถึงระบบเบรกด้านหลังนะครับ เบรกเป็นดิสเดี่ยว แล้วก็มีปั๊ม คาลิปเปอร์ 1 ลูกสูบนะครับ ก็ในตัวเบรกหลังเนี่ยครับ ก็จะให้ปั๊มกระทุ้งมาเป็นของ Brembo นะครับ อาจจะมองไม่เห็นนะครับ เพราะว่ามีกาดบังอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของโซ่นะครับ โซ่ตัวนี้ให้มาเป็น ก็นะครับ โซ่ของ MT07 นะครับ โซ่ขนาด 525 นะครับ R15 เนี่ยจะใช้ 428 นะครับ ตัวนี้ก็จะใหญ่หน่อยนะครับ โซ่บิ๊กไบค์นะครับ สเตอร์ผมไม่แน่ใจว่ากี่ฟันนะครับ ไม่ได้ดูมาก่อนเลย ก็นะครับมาพูดถึงเรื่องเครื่องยนต์ของเจ้า MT07 คันนี้นะครับ เป็นเครื่องยนต์ 4 จังหวะนะครับ 2 สูบขนาด 689 ซีซีนะครับ ระบบวาล์วนะครับ เป็นระบบ Duo Double Head Camshaft นะครับ ก็คือเป็นแคมคู่นะครับ 4 วาล์วต่อลูกสูบนะครับ ก็คือมี 8 วาล์วนะครับ มี 2 ลูกสูบนะครับ จ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงด้วยระบบหัวฉีดนะครับ ระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำนะครับ แล้วก็เกียร์เนี่ยเป็นเกียร์เป็น 6 เกียร์นะครับ เกียร์ 6 สปีด แล้วก็มีระบบอัดอากาศเข้าหม้อกรองนะครับ ก็คือมี ram air นะครับ แล้วก็แรงบิดสูงสุดของ MT07 นะครับ อยู่ที่ 68 นิวตันเมตร ที่ 6,500 รอบต่อนาทีนะครับ ก็คือแรงบิดสูงสุดของคันนี้เนี่ยจะมาอยู่ที่ 6,500 รอบต่อนาทีนะครับ แล้วก็แรงม้าของเขาเนี่ยแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 74.8 แรงม้าที่ 9,000 รอบต่อนาทีนะครับ แล้วก็ท่อตัวนี้นะครับ ให้มาเป็นท่อแบบ ทรงออกล่างนะครับ จะสั้นๆนิดนึงนะครับ เข้ากับตัวรถ อย่างที่ว่านะครับ รถมันเป็น 2 สูบนะครับ คอท่อก็จะมี 2 คอนะครับ ประมาณนี้เลย โช้คหลัง แล้วก็โช้คหลังเป็นโช้คเดี่ยวนะครับแทบจะวางนอนเลยนะครับ แต่ว่ามันก็จะมีองศาเอียงๆขึ้นมาหน่อยนะครับ นี่นะฮะโช้คหลัง ก็ประมาณนี้นะคร่าวๆของรถเนี่ย แล้วก็มาพูดถึงเรื่องของน้ำมันเครื่องนะครับ น้ำมันเครื่องตัวนี้เนี่ยใช้3ลิตรนะครับR15 เนี่ยใช้แค่ลิตรเดียวนะครับตัวนี้ใช้3ลิตรนะครับ ถ้าใช้1ลิตรก็คือใช้3ขวดนะครับ เดี๋ยว 1,000 กิโลเดี๋ยวเราจะพาไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องกันนะครับเดี๋ยวดูว่าค่าใช้จ่ายเนี่ยประมาณเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปให้ทุกๆครั้งเลยนะครับในการเช็คระยะแต่ละครั้งนะครับ ก็ MT07 ในปี 2020 นะครับก็จะมีทั้งหมดให้เลือกเนี่ย3สีนะครับก็คือมีสีดำนะครับก็คือตัวนี้แล้วก็มีสีเทาสีน้ำเงินนะครับ3สี ก็นะครับมุมมองของคนขับก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ ก็ท่านั่งเนี่ยสบายเลยนะฮะ ผมขับ R15 มาก่อนครับก็เลยรู้สึกว่าคันนี้สบายเลยนะฮะ แต่ว่าเวลาขับรถติดเนี่ยกระจกมันรู้สึกว่ามันจะยาวไปหน่อยนะฮะ แต่ว่าก็ไม่ได้เป็นปัญหาขนาดนั้นนะครับ ลืมพูดถึงเรื่องประกับนะครับประกับตัวนี้ให้มา มีปุ่ม stop แล้วก็ run แล้วก็ start นะครับ start เนี่ยคือดันลงนะครับก็คือ start แล้วก็ไฟเนี่ยตัวประกับฝั่งนี้จะมีไฟนี้จะมีไฟฉุกเฉินนะครับก็คือไฟเลี้ยวมันจะติดสองข้างครับก็คือดันไปฝั่งนี้ อันนี้นะครับก็คือจะแจ้งเตือนว่าไฟเลี้ยวติดสองข้างนะครับอันนี้คือซ้ายอันนี้คือขวา ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ฝั่งนี้มี ไฟสูงไฟต่ำแล้วก็ไฟพาสนะครับ พอกดก็จะเป็นไฟสูงนะครับตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอย่างนี้ แล้วก็บีบแตร แล้วก็ฝั่งนี้จะมีแตรนะครับแล้วก็ ไฟเลี้ยว ประมาณนี้เลย ก็คลิปนี้ก็หวังว่าผมจะรีวิวละเอียดพอแล้วนะ ก็ส่วนหนึ่งก็ ทำไว้ให้ตัวเองดูด้วยนะครับเผื่ออยากรู้แล้วก็เข้ามาดูคลิปตัวเองนะ เราลืมพูดถึงเรื่องของความสูงของรถนะครับ ทีนี้เรามาพูดถึงในเรื่องของขนาดของตัวรถนะครับตอนนี้มีความกว้างอยู่ที่ 74.5 เซนติเมตรนะครับก็คือ ความกว้างเนี่ยนะ จากซ้ายถึงขวา 74.5 เซนติเมตรนะครับแล้วก็ ความยาวของตัวรถนะครับอยู่ที่ 208.5 เซนติเมตรนะครับแล้วก็ความสูงของรถเนี่ย109 เซนติเมตรนะครับ แล้วก็ความสูงจากพื้นถึงเบาะนะครับ 80.5 เซนติเมตรนะครับ ระยะห่างของพื้นกับเครื่องยนต์นะครับอยู่ที่ 14 เซนติเมตรนะครับ ระยะห่างช่วงล้อนะครับก็คือจากล้อหน้าถึงล้อหลังเนี่ย จากล้อหน้ามาถึงล้อหลังนะครับ140 เซนติเมตรนะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่ารถ MT07 เนี่ยเป็นรถ คลาส 700 ซีซีที่น้ำหนักเบามากๆเลยนะครับ ก็คืออยู่ที่ 182 กิโลกรัมเท่านั้นเองนะครับ ก็น้ำหนักนี้รวมน้ำมันด้วยนะครับ พูดถึงเรื่องราคานะครับ ราคาตัวนี้อยู่ที่ 299,000 บาทนะครับ โปรโมชั่นมี gift voucher 40,000 บาทนะครับ ถ้าซื้อสดก็คือถ้าซื้อสดเนี่ยจ่ายแค่ 259,000 บาทก็เอาไปขี่ได้เลยนะครับ ถ้าดาวผ่อนก็ศึกษาโปรโมชั่นกับศูนย์บริการอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดท่านผู้ชมชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ